สวัสดีครับ วันนี้เราก็จะมาทำยำลูกชิ้นใส่ขนมจีนนะครับ อุปกรณ์ก็จะมี 1 ลูกชิ้นปลาครับ 2 แครอท 3 พริกขี้หนู 4 ถั่วฝักยาว 5 กะหล่ำปีสีม่วงนะครับ แล้วก็เครื่องปรุงก็จะมีมะนาวครับ น้ำปลา น้ำตาล แล้วก็ขนมจีนใส่ที่หลังนะครับ แล้วก็วิธีการทำนะครับ ก็ 1ใส่น้ำตาลครับ
ชามใกล้ๆลูก2 ช้อน
2 ช้อนครับ
มะนาว3 ช้อน
ใส่มะนาวอีก3ช้อนนะครับ
นักเรียนไม่มองไม่ทำอะไรเลยไม่ดูอะไรเลยนะ น้ำปลา3 ช้อน
น้ำปลา3 ช้อนครับ
ช้อนหมดแล้วลูก เดี๋ยวมือสั่น คน ใส่น้ำต้ม
แล้วก็ใส่พริก
ใส่น้ำต้มสุกหน่อยลูก น้ำต้มสุก
แล้วก็ใส่น้ำต้มสุกนะครับ
ช้อน
2 ช้อนครับ จากนั้นคนให้เข้ากันครับ
คนให้น้ำตาลละลาย
คนให้น้ำตาลละลายนะครับ
กินได้ไรมาเลย
เมื่อน้ำตาลเริ่มละลายแล้วนะครับ ก็ใส่ลูกชิ้นครับ คนให้ลูกชิ้นเข้ากับน้ำนิดนึงก่อนนะครับ จากนั้นใส่ผักตามต้องการครับ แล้วก็ถั่วฝักยาวนะครับ
เราเน้นสีสันสวยงามมันจะได้คุณประโยชน์ของอาหารพอ
พอแล้ว
เราเน้นสีสันสวยงามและคุณภาพของอาหารครับ คนให้เข้ากันครับ
ชิมสักนิดนึงไหม
แล้วก็ชิมรสชาติที่ปรุงไปนะครับ จากนั้นเมื่อเสร็จแล้วก็ใส่ขนมจีนนะครับ
ใช่ ไม่อ่ะ คน
ก่อน
เยอะหน่อย
จากนั้นคนให้เข้ากันนะครับ ให้น้ำยำเข้ากับเส้นขนมจีนครับ
กินหมดไหมล่ะช่วยไหม
อาจารย์ก่อน จากนั้นก็เป็นอันเสร็จครับ แล้วก็ เตรียมจานที่ตกแต่งไว้ครับ
ทำไมจานนี้มันเยอะผิดปกติ เฮ้ยไอ้ที่หลังก็ได้
ก็เป็นอันเสร็จครับยำลูกชิ้นใส่ขนมจีนครับ